ผู้กำกับสน.บวรมงคลเปิดโครงการชุมชนยั่งยืนเร่งสปีดแก้ปัญหายาเสพติดครบวงจรประชาชนในพื้นที่ผนึกกำลังร่วมกับเขตบางพลัดสาธารณสุขลงนาม เอ็ม โอ ยู เดินหน้าตามยุทธศาสตร์ชาติ สถานีตำรวจนครบาลบวรมงคลจัดพิธีเปิดโครงการดำเนินงานตำบลยั่งยืนเพื่อแก้ปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติโดยบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐภาคสาธารณสุขและภาคประชาชนในพื้นที่การดำเนินงานในครั้งนี้นำโดยพันตำรวจเอกนิธิชาญประสิทธิผลผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลบวรมงคลพร้อมด้วยพันตำรวจโทวุฒิกฤษสอนแก้วรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามพันตำรวจโททวีทรัพย์ภักดีดินแดงรองผู้กำกับการสืบสวนพันตำรวจโทเจษฎาเทพแก้วสารวัตรป้องกันปราบปรามและพันตำรวจโทเกษมสิทธิ์โคตรอาสาสารวัตรป้องกันปราบปรามชุมชนสัมพันธ์ นอกจากนี้ยังมีผู้แทนจากส่วนราชการและภาคประชาชนเข้าร่วม อาทิผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานเขตบางพลัดผู้อำนวยการศูนย์บริการสาธารณสุขสามสิบเอ็ดเอิบจิตทางสุบุตรประธานคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจสน.บวรมงคลผู้อำนวยการศูนย์สุขภาพจิตที่สิบสามตลอดจนประธานชุมชนวัดคฤหบดี และประธานชุมชนสะพานไม้ โดยโครงการดังกล่าวเพื่อยืนยันถึงเจตนารมณ์ในการขับเคลื่อนมาตรการป้องกันแก้ไขและฟื้นฟูปัญหายาเสพติดในชุมชนยังมีการจัดเวทีประชาคมเปิดโอกาสให้ประชาชนในพื้นที่มีส่วนร่วมสะท้อนปัญหาและเสนอแนวทางการแก้ไขก่อนจะปิดท้ายด้วยการถ่ายภาพร่วมกันเพื่อเป็นสักขีพยานในพิธี สำหรับโครงการนี้เป็นโครงการตำบลยั่งยืนมุ่งเน้นบูรณาการทำงานเชิงรุกในทุกมิติทั้งการป้องกันปราบปรามการบำบัดรักษาและการฟื้นฟูผู้ผ่านการบำบัดควบคู่กับการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนเพื่อให้เกิดความยั่งยืนในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรม สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน